สวัสดีครับพี่น้องชาว Home Grow ทุกคน มาครับ วันนี้มาคุยเรื่องสำคัญกันหน่อย คือตอนนี้หน้าฝนมาแล้วใช่ไหมครับ นั่นแปลว่าไอ้ต้นไม้ที่เราเฝ้าฟูมฟักกันมาเป็นเดือนๆเนี่ยกำลังตกอยู่ในอันตราย เป็นภัยเงียบที่แบบน่ากลัวที่สุดเลย วันนี้เราจะมาดูกันว่าจะปกป้องผลผลิตของเราจากเชื้อราอย่างไง โอเค มาเริ่มกันที่ความจริงที่มันอาจจะโหดร้ายนิดนึงนะ คือไอ้ดอกสวยๆ ที่เราเห็นไตรโคมขึ้นเต็มไปหมดเนี่ย ที่เราเฝ้ารอมาตั้งหลายเดือน ความสุขทั้งหมดเนี่ยมันพังลงได้เลยนะ ในคืนเดียว เพราะช่วงหน้าฝนนี่แหละครับ มันอ่อนแอมากๆ แล้วศัตรูตัวนี้มันไม่ใช่แมลงนะครับ แต่มันคือเชื้อราที่มันสามารถเปลี่ยนดอกเกรดท็อปของเรา ให้กลายเป็นขยะมีพิษ คือใช้ทำอะไรไม่ได้เลย จบเห่เลยครับ เอาละ ก่อนที่เราจะไปสู้กับมันเนี่ย เราต้องรู้จักหน้าตามันก่อน มาดูกันว่าไอ้ตัวร้าย สอง ตัวที่ชอบโผล่มาทักทายเราบ่อยที่สุดในช่วงอากาศชื้นๆแบบนี้ มันคือตัวไหนกันบ้าง ทางซ้ายเนี่ยคือราแป้งหรือ Powdery Mildew ไอตัวนี้จะเห็นเป็นผงขาวๆบนใบ ปัญหานี้ยังพอกล้อมแกล้มยังพอจัดการได้ แต่ตัวขวาเนี่ยสิครับ Bud Rot หรือราดอก ผมขอเรียกมันว่าหายนะสีเทา ตัวนี้แหละคือเป้าหมายหลักที่เราต้องกังวลสุดๆเลย ต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะว่า ราดอกเนี่ยมันเป็นนักฆ่าเงียบ มันกินดอกไม้ของเราจากข้างในออกมา เพราะฉะนั้นตอนที่เรามองเห็นมันจากข้างนอกเนี่ย นั่นคือมันสายไปแล้วครับ ข้างในเนี่ยเละไปหมดแล้ว หลายคนอาจจะสงสัย เอ๊ะ ก็สปอร์ของเชื้อรามันก็ลอยอยู่ในอากาศตลอดเวลานี่นา แล้วทำไมจู่ๆมันถึงกลายเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นมาได้ คำตอบมันง่ายมากครับ มันอยู่ในสมการง่ายๆนี่เอง นี่คือหัวใจของเรื่องเลย จำสมการนี้ไว้ให้ดี ความชื้นสูง บวกกับอากาศนิ่ง ๆ ไม่ถ่ายเท ผลลัพธ์ก็คือ การเติบโตของเชื้อรา แค่นี้เลยครับ เราสร้างสวรรค์ให้มันโดยไม่รู้ตัว ปกติช่วงทำดอก เราอยากให้ความชื้นมันอยู่แถวๆ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์กำลังดีเลย สวยๆ แต่พอเข้าหน้าฝนเท่านั้นแหละ โอ้โห ตัวเลขมันดีดขึ้นไปเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ง่ายมากๆ ซึ่งโซนนั้นแหละครับ คือโซนอันตราย เป็นเหมือนบุฟเฟ่ชั้นเลิศสำหรับเชื้อราเลย เอาล่ะ รู้ปัญหาแล้วรู้สาเหตุแล้ว ทีนี้มาดูวิธีแก้กันบ้าง เราจะสู้กับมันได้ยังไง กลยุทธ์ป้องกันของเรามี สอง ส่วนหลักๆ ครับ คือ หนึ่ง. ควบคุมสภาพแวดล้อม และ สอง. จัดการที่ตัวต้นไม้ของเราโดยตรง สำหรับคนที่ปลูกในร่มนะครับ ฟังทางนี้เลย อาวุธ สาม ชิ้นนี้ไม่ใช่ของที่ควรมี แต่เป็นของที่ต้องมี หนึ่ง คือเครื่องลดความชื้นนะครับ อันนี้ห้ามขาดเด็ดขาด สอง คือพัดลม ขอหลาย ๆ ตัวหน่อยนะ เพื่อให้อากาศมันหมุนเวียนตลอดเวลา และ สาม คือ Hygrometer เอาไว้วัดค่าต่างๆ ให้แม่นยำ สาม อย่างนี้คืออาวุธสำคัญในสงครามครั้งนี้เลย ส่วนนี้สำหรับทุกคนเลยนะ ไม่ว่าจะปลูกในร่มหรือกลางแจ้ง การจัดการทรงพุ่มสำคัญมาก อย่างแรกเลย ตัดแต่งใบครับ ใบล่างๆ กิ่งเล็ก ๆ ที่มันไม่โดนแสง เอาออกไปเลย เพื่ออะไร เพื่อเปิดทางให้อากาศมันไหลเวียนได้สะดวก สอง ทำให้ทรงพุ่มมันโปร่งเข้าไว้ ลมจะได้โกรก และ สาม อันนี้สำคัญมาก รดน้ำตอนเช้าเท่านั้น เพื่อให้หน้าดินมันแห้งก่อนจะถึงกลางคืน เราต้องไม่สร้างจุดอับชื้นให้เชื้อรามันเกิด โอเคครับ ทีนี้มาถึงสถานการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิด แต่เราต้องเตรียมใจไว้ คือถ้าเราไปเจอราดอกเข้าแล้ว จะทำยังไง ผมต้องบอกความจริงที่เจ็บปวดก่อนเลยนะว่า มันไม่มียารักษา สิ่งที่เราทำได้คือควบคุมไม่ให้มันลามไปมากกว่านี้เท่านั้น ย้ำอีกครั้งนะครับ ดอกที่ติดเชื้อราไปแล้ว มันช่วยไม่ได้ มันรักษาไม่ได้ การลงมือของเราต้องทันที และต้องเด็ดขาด อย่าเสียดาย เพราะการพยายามจะเก็บดอกที่เน่าไว้ มันคือการเอาดอกดีๆที่เหลือทั้งหมดไปเสี่ยง ถ้าเจอราดอกทำตามนี้ทันที หนึ่ง. ใส่ถุงมือ แล้วตัดช่อดอกที่ติดเชื้อทิ้งซะ ตัดเผื่อส่วนดีๆ รอบๆไปด้วยเลยนะ สักนิ้ว สอง นิ้ว สอง. เอาส่วนที่ตัดออกมาเนี่ยใส่ถุงพลาสติก มัดปากให้แน่น แล้วเอาไปทิ้งขยะทันที ย้ำว่าห้ามเอาไปทำปุ๋ยเด็ดขาด สปอร์มันจะกระจาย สาม. ถ้ามันเริ่มลามไปเยอะ ให้รีบแยกต้นนั้นออกจากต้นอื่นเลย กักบริเวณด่วน และสุดท้ายรีบกลับไปแก้ไขสภาพแวดล้อมทันที เพิ่มลม ลดความชื้น เพื่อหยุดการระบาด เรื่องนี้ช้าไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวครับ เห็นไหมครับ ชัยชนะในสงครามกับเชื้อราเนี่ย มันไม่ได้มาจากการไปหาซื้อสเปรย์วิเศษที่ไหนมาฉีดนะ อาวุธที่ดีที่สุดของเราจริง ๆ แล้วมันมีอยู่สองอย่าง คือการควบคุมสภาพแวดล้อมให้ดี และการเดินไปดูต้นไม้ของเราทุกวัน ความใส่ใจเนี่ยแหละครับ คือเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมที่สุด ผมอยากให้จำประโยคนี้ไว้นะครับ ยอมเหนื่อยเดินดูต้นไม้ทุกวัน ดีกว่าต้องมานั่งร้องไห้ตอนเห็นดอกสวยๆของเรากลายเป็นก้อนเชื้อรา ความขยันของเราในวันนี้ มันคือการซื้อประกันให้กับผลผลิตในวันเก็บเกี่ยวนะครับ คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ก็คือ วันนี้ได้เดินไปดูต้นไม้กันหรือยังครับ ถ้ายังลุกไปดูกันเลยนะ ขอให้ทุกคนเฝ้าระวังให้ดี แล้วเราจะผ่านหน้าฝนนี้ไปได้ พร้อมกับผลผลิตที่สวยงามแน่นอนครับ